มันฟังแล้ว
อะไรอะไรว่ามา
ครับอ่าสวัสดีครับ อ่าช่วงนี้เป็นการเป็นช่วงพักเที่ยงนะครับเอ่อช่างแล้วก็ องค์กรชาวพุทธ
ได้รับ การสนับสนุน
อ่า
พระภัตตาหารเที่ยง
ครับ
อาหารเพล
ครับแม่ครัวสี่ท่านนะครับ จัดเตรียมอาหารมาไว้ให้อ่ะ องค์กรชาวพุทธมาปั้นอ่าหลวงพ่อทันใจพระไพรีพินาศหน้าตักห้าศอกนะครับ
ต้องขอบคุณ
ห้าเมตรที่ห้าเมตร
ขอบคุณอาจารย์โย กับใหญ่
ครับขอขอบคุณครูบา อาจารย์ปัญญาอาจารย์ แล้วก็คุณใหญ่เมืองทองนะครับ ผมขอขอบคุณ ที่ถวายปัจจัย
ใช่
ครับ
เอ๊ะมันไรไร
สำหรับอาจารย์ท่าน พิธีท่านขยันมากนะครับ ฉันเพลเสร็จท่านก็ลงมือเลย ครับอ๋อครับ ครับ ก็ครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านนะฮะขอให้ ผมอยากให้พี่น้องชาวพุทธมีความ ครับ มีการอุปถัมภ์ค้ำจุน ศาสนาของเรานะครับ และวันนี้ ปกตินะฮะ เราจะไลฟ์สดแต่ ไม่ทราบอะไรนะฮะ ไม่สามารถต่อเน็ตได้ เราก็เลยถ้าทำเป็นวิดีโอแล้วเราจะ ส่ง YouTube ไปให้ท่านดูนะครับ
เพราะมีเพื่อนบางคนด่าแขก
ครับ
เดี๋ยวโดนบล็อก
<laughs> ครับ รายงานจาก สำนักปฏิบัติธรรม พ่อ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็ผมให้ชมบรรยากาศรอบข้างนะครับ ซึ่งองค์พระประธานองค์ใหญ่นะครับกำลังอาจารย์ท่าน กำลังขมักเขม้นท่าน ฉันเพลเสร็จท่านก็ลงมือเลยนะครับ ด้านข้าง อ่า YouTube YouTube อ่าตอนนี้ถ้าใครได้ดูนะครับ สามารถมาทำบุญทำ ทำบุญได้นะครับ อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ท่านไลฟ์สดอ่ะนะ
ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณครับพอพอที